สวัสดีครับ มาพบกับ Trading WithToptrader กับ Trading for a living เทรดเพื่อเลี้ยงชีพ อี พี ที่ เจ็ด นะครับ ขณะที่ผมบันทึกคลิปอยู่นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ใน อี พี นี้นะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือต้องการเทรดให้ได้กำไร ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากทุนที่มี สองร้อยสามสิบห้า จะต้องการเพิ่มอีก หกสิบห้า เหรียญเพื่อให้เป็น สามร้อย เหรียญใน อี พี ที่ เจ็ด นี้นะครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามดูกัน คู่เงินที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ผมได้เท่า ผมได้ทำการเข้าเทรดไปเรียบร้อย คือมีอยู่ สี่ คู่นะครับ มี จี เอ็น จี ยู ยู แคท แล้วก็ แคท ซี เอฟ นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่แรกกันก่อนนะครับ ผมมีเทคนิคในการเข้าเทรดยังไงสำหรับคู่นี้คือคู่ จี เอ็น นะครับ ใน Daily ครับ ราคาได้ปรับตัวลงมาจากด้านบนเป็นสัญญาณที่เรียกว่าเป็นการ panic sell ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ สามารถ break out บริเวณเส้น trend line ของกรอบของขาขึ้นลงมาได้ครับ เป็นการเบรกแล้วก็ปรับตัวลงมาด้วยสัญญาณหมีทำ low แล้วก็มีการ sideway ปรับตัวเด้งขึ้นไปทดสอบที่บริเวณที่เบรกนะครับ เป็นการ pull back ขึ้นไปทดสอบ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวให้เราได้เห็นนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง จะสังเกตว่าราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบแล้วมีหมีเข้ามาครับ ปรับตัวลงมาในรอบแรกก็มาทำ low จะสังเกตว่าไส้เทียนเยอะมากครับ มาทดสอบที่บริเวณ high เดิมก่อนหน้านี้ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะเบรกผ่านลงไปได้ ราคามีสัญญาณซื้อกลับขึ้นไปอีกครับ ไปทดสอบที่บริเวณ high เดิม และมีสัญญาณหมีครับ เป็นหมีเข้ามาปรับตัวลงมาหลุดนะครับ มาต่ำกว่าบริเวณ low เดิมก่อนหน้านี้ครับ ถ้าเรามองเป็น pattern อ่าก็จะเป็นรูปแบบของ pattern อะไรครับ double top ใช่ไหมครับ ซึ่งตามเทคนิคแล้ว double top จะรอให้ราคาเบรกบริเวณ neckline โซนนี้ลงไปให้ได้ก่อน แล้วรอการ pull back ขึ้นมาเพื่อเล่นในฝั่ง sell ใช่ไหมครับ แต่ผมได้ทำการเข้าเทรดไปแล้ว ผมเข้าไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทำไมผมถึงเข้าไปแค่นี้ เพราะว่าผมเข้าไปแบบนี้เพราะว่าต้องการที่จะโยนหินถามทางก่อน ก็คือเข้าไปเพื่อที่จะลองดูก่อนนะครับ ลองดูด้วยล็อตเล็กๆ ถ้าราคา rebound ขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ ผมได้ตั้ง pending เอาไว้เรียบร้อยนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่บริเวณฐาน neckline ซึ่งเดิมทีเป็นแนวรับ ตอนนี้กลายเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็ตรงที่ราคา pull back ขึ้นมา ทดสอบแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวลงโซนด้านบนตรงนี้ ส่วน stop loss ครับ จริงๆ ตรงที่มีการ pull back ขึ้นมาตรงนี้ครับ เด้งขึ้นทำ high เล็กๆ ตรงนี้ เราอาจจะวาง stop loss ไว้สูงกว่านี้เล็กน้อยได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะวางไว้จุดด้านบน เพราะว่าผมยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็เลยวางไว้ด้านบน ถ้าราคาปรับตัวลงไปต่อและ pull back ขึ้นมา โอเค ผมก็ยังทำตามแผนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเป้าหมายก็จะมองไปที่บริเวณฐาน low ด้านล่างเลย นี่คือเทรดตาม สัญญาณ breakout แล้วก็เป็น pattern double top นะครับ UCAD กันบ้างครับ UCAD ผมใช้ Daily เป็นฐานก็คืออแนวรับนะครับ low ของราคาก่อนหน้านี้ สอง จุดครับ ที่เป็นโซนแนวรับก็เลยว่ามองว่าโซนนี้ครับเป็นโซนกลับตัวขึ้นอาอาจจะกลับตัวหรืออาจจะเลยป้าย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าใช้โซนนี้เป็นจุดในการเข้าเทรดแบบ aggressive ก็คือตั้งออเดอร์ไว้เลยครับอ่าตั้งออเดอร์ไว้เลย แล้วก็ถ้ามีการกลับตัวที่โซนนี้เป็นสัญญาณกลับตัวขึ้น จะเป็นสัญญาณ confirm ว่าจะกลับตัวขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมเป็นการตั้ง pending เอาไว้รอนะครับ CAD CHF ครับสลับคู่นี้มองว่าด้านบนนะครับ หลังจากที่ปรับตัวลงมาด้านล่างแล้วก็rebound ขึ้นไป เด้งขึ้นไป ผมมองว่าโซนด้านบนตรงนี้ซึ่งเป็น supply zone ครับ ก่อนที่ราคาจะมีการ panic sell ลงมาอย่างรุนแรง แล้วก็ราคาขึ้นมาทดสอบอีกรอบหนึ่งคือเป็นเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ทดสอบนะครับว่ามองว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นจุดกลับตัวลงของราคาได้นะครับ ก็จะกลับตัวลงได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ มาติดตามการเทรดกันต่อนะครับสำหรับการเทรดที่ได้ทิ้งไว้นะครับ คือเราไม่สามารถปิดได้ในระหว่างวัน ก็คือเราถือออเดอร์มาเรื่อยๆ ราคาค่อนข้างที่จะเป็นการ sideway บางคู่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่ที่ได้ถือไว้แล้วก็ราคาเป็นไปในทิศทางที่เรียกว่าถูกทางนะครับ ก็เทรดด้วยสัญญาณที่ว่าเป็น pattern double top นะครับ ที่ได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้คือราคาได้เบรกบริเวณเส้น trend line ตรงนี้ลงมาด้วยนะครับ เบรกลงมาปุ๊บบริเวณ neckline ครับที่เป็นเคยเป็นแนวรับ ตอนนี้กลายเป็นแนวต้าน จะสังเกตว่าราคาไม่ได้กลับตัวลงบริเวณแนวต้านตรงนี้เลย มีแรงซื้อขึ้นมาอีกนะครับ แรงซื้อขึ้นมาอีก ตอนแรกผมวาง stop loss ไว้ที่จุดด้านบนใช่ไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราตั้งออเดอร์เป็น pending order ไว้ เราไม่รู้ว่าในช่วงที่ราคา pullback ขึ้นมา เขาจะสร้าง high ล่าสุดไว้ตรงไหน หรืออาจจะสร้าง high ขึ้นไปอีกเท่ากับจุดเดิมนะครับ และล่าสุดนะครับก็คือราคาได้สร้างจุด high ไว้ต่ำกว่าจุด high ที่อยู่สูงสุดนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวลงมา คือก่อนหน้านี้เป็น bullish ขึ้นไป ก็เป็นสัญญาณที่ว่าเป็นเป็นการลังเลครับของแรงซื้อที่ว่าเอ๊ะจะปรับตัวขึ้นต่อดีไหม แต่ว่าในช่วงเวลาต่อมามี bearish เข้ามาครับ ปิดด้านล่างก็คือเป็นแท่งคู่ แท่งนี้เรียกว่าเป็นแท่งกลับตัวครับ พอปิดปุ๊บ เรายังสามารถเข้า sell ณบริเวณโซนนี้ได้อีกนะครับ เข้า sell จุดนี้ปุ๊บ แล้วก็ stop loss วางไว้ด้านบนสูงกว่า high เดิมเล็กน้อยตรงนี้ครับ ใช้สภาวะของตลาดเป็นวางแนว เอส แอล นะครับ ผมก็เลยได้ลาก เอส แอล นะครับ ลงมาที่จุดตรงนี้ครับ เพื่อ save นะครับ เพื่อ save ทุนในพอร์ตนะครับ เพื่อว่าถ้าราคากลับตัวขึ้นไปผิดทางอีกรอบหนึ่งก็ต้องยอม stop loss ไปนะครับ ในรอบนี้เราเห็นเราได้เห็นสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนและเป็นสัญญาณ confirm ด้วย ก็เลยถือออเดอร์ไว้นะครับ ราคาได้ปรับตัวลงมาตามสัญญาณ double top ตรงนี้นะครับ มาทดสอบที่บริเวณ low ตรงนี้ เราอาจจะเลือกที่จะปิดออเดอร์ไป หรืออาจจะถือต่อไปอีกก็ได้นะครับ คู่ U อ่า อี ยู อาร์ ซี เอ ดี คู่นี้เข้าเทรดตามสัญญาณ Demand Zone นะครับ ก็ตั้ง pending เอาไว้ครับ ในช่วงแรกๆก็บวกกำไรอยู่ แต่ว่าราคาก็ได้ปรับตรงมาอีกรอบนึง การปรับตรงมาในรอบนี้ครับ อาร์ เอส ไอ เริ่มยกตัวขึ้น เริ่มมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นครับ แล้วก็เป็นเป็นโซนที่เราวางแผนไว้แล้ว แล้วก็มี stop loss ที่ชัดเจน เราก็ถือต่อไปครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามแผนในในระหว่างวัน อาจจะใช้เวลาภายในสัปดาห์หนึ่งหรือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็ถือรอต่อไปตามแผนของเราครับสำหรับคู่นี้ครับ แคด ซี เอฟ คู่นี้ก็มองเป็น supply zone ด้านบนก็เลยถือออเดอร์ มีการปรับตัวลงมาได้กำไรแล้วล่ะนะครับ มีการปรับตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับทำตามแผนครับ คู่นี้ยังยังมองว่าราคาจะปรับตัวลงอยู่ คู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ราคาได้หลุดบริเวณ low เดิมก่อนหน้านี้ จริงๆ ตอนแรกผมตั้งออเดอร์ มีออเดอร์ buy สองออเดอร์ใช่ไหมครับ แต่เลือกที่จะปิดออกไปก่อนเพื่อที่จะ save นะครับ ไม่ให้ขาดทุนมากนะครับ จากขาดทุนน้อยเป็นขาดทุนมาก ก็เลือกที่จะปิดไปก่อน แล้วก็ไม่เข้าไป sell ตาม เพราะว่าเราไม่ได้วางแผน แล้วก็ stop loss ค่อนข้างกว้างนะครับ ราคาก็เป็นหมีลงมาอย่างต่อเนื่องเลย ก็เห็นสัญญาณตั้งแต่ time frame สี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นสัญญาณของการลงนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มี doji เกิดขึ้นบริเวณ low แน่นอนครับว่าเกิด doji ปุ๊บ บริเวณ low ต่ำสุดตรงนี้ครับ มีหมีเข้ามาด้วย confirm ว่าเป็นสัญญาณขายที่จะต้องปรับตัวลงไปต่อ ก็เลยเลือกที่จะปิดไปก่อนไม่ให้โดน เอส แอล นะครับ ก็ขาดทุนไปจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่ที่จะวางแผนในการเทรดต่อไปด้วยนะครับ ก็คือคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สำหรับคู่นี้ครับ ราคาสามารถที่จะเบรกบริเวณ high เดิมก่อนหน้านี้ขึ้นไปได้ครับ ถ้ามองดูตรงนี้จะเรียกว่าเป็นเป็นอะไรครับ เป็น pattern double bottom ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น neckline ผมก็เลยตั้งออเดอร์ไว้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้ครับ ส่วน stop loss ชัดเจนครับ เพราะว่าราคาได้ทำ low เล็กๆ ตรงนี้ยกขึ้น ก็เลยวางไว้ต่ำกว่า low นี้เล็กน้อยครับ ส่วน take profit วางไว้ด้านบนเลยครับ อ่า ด้านบนตรงนี้คือจุดไหน ก็คือจุด low ก่อนหน้านี้ที่ราคาได้สร้างขึ้น ตรงนี้จะเป็นแนวต้าน มองว่ารอบนี้ครับ break out บริเวณ high เดิมตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วมองว่าเป็นการ throwback อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราลากเส้น trend line ลงมาแบบนี้ครับ อ่า break out ขึ้นไปได้แล้วอาจจะย่อลงมาแล้วขึ้นต่อนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ คู่ที่ตรงกันข้ามกันเลยครับ ยู เอส ดี ซี เอฟ นะครับ คู่นี้มองเป็น pattern Head and Shoulder ครับ จริงๆ เมื่อวานมองเห็นสัญญาณตั้งแต่อยู่ด้านบนแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมรอ confirm เท่านั้นเองว่าราคาจะปรับตัวลงไหมนะครับ ปรากฏว่าปรับตัวแล้วก็เบรกบริเวณเส้น trend line ตรงนี้ลงมาได้ แล้วก็โซนนี้ครับเป็น neckline ก็คือเดิมทีเป็นแนวรับ ตอนนี้กลายเป็นแนวต้าน ตอนนี้ราคากำลัง pull back ขึ้นไป ก็เลยตั้งออเดอร์ไว้ออเดอร์แรกคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ออเดอร์แรกก็คือตั้งตั้งเป็นโยนหินถามทางก่อนนะครับ เรายังไม่แน่ใจว่าราคา pull back ขึ้นมาจะทำ high สูงสุดตรงไหน จะมีสัญญาณกลับตัวตรงไหนก็เลยได้ตั้งไว้ ตั้ง pending ไว้ไม้เล็กๆก่อน แล้วก็ไม้ด้านบน ศูนย์จุดศูนย์สอง stop loss วางไว้เหนือบริเวณ high ก่อนหน้านี้ครับ high เล็กๆตรงนี้ครับ ขึ้นไป เผื่อว่าราคาจะดีขึ้นไปเกือบจะถึงนะครับ ถ้าเราวางไว้ใกล้อาจจะโดนได้ เพราะว่าถ้าถ้าเรารอสัญญาณ confirm จากแท่งเทียน เราอาจจะรอว่าราคาปรับตัวขึ้นมาสมมุติว่าราคาปรับตัวขึ้นมาถึงโซนนี้ มีแท่งกลับตัวเกิดขึ้นปุ๊บ เราก็เข้า sell แล้วก็ stop loss วางไว้ที่ high ล่าสุดที่ได้สร้างขึ้น ก็คือมันเห็นชัดเจนว่าเป็นเป็นสัญญาณกลับตัว confirm แล้วก็ใช้สภาวะของตลาดในการวาง stop loss ณจุดด้านบนตรงนี้นะครับ โอเคแต่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวลงเป็นการ pullback กำลัง pullback ขึ้นมา เราไม่อยากจะเฝ้าจอครับอ่าเราก็เลยตั้งไว้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ take profit ไว้ที่บริเวณ low ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ สอง คู่นี้ตั้งออเดอร์ไว้เรียบร้อยก็คือเป็นการวางแผนการเทรดเพิ่มเติม เป้าหมายในคลิปนี้นะครับ ต้องการให้ได้ สามร้อย ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้บวกเท่าไหร่ครับ ตอนนี้บวกอยู่ที่ สามสิบสี่ ดอลลาร์ มีออเดอร์ที่ติดลบก็คือ E E C A D นะครับ แล้วก็ C A D C D F สอง คู่นะครับ คู่ จี เอ็น ก็บวกกำไรไป แต่ว่าคือตอนแรกๆ บวกประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ เลย แต่ไม่ได้ปิดนะครับ ยังยังมั่นใจในแผนอยู่ก็เลยถือไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะได้ถึง สามร้อย เหรียญตามแผนการเทรดใน อี พี ที่ เจ็ด นี้ไหมนะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เรามาติดตามการเทรดของเรากันต่อนะครับ หลังจากที่ได้เทรดทิ้งไว้นะครับ เป้าหมายของเราก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย เหรียญนะครับ รวมทั้งทุนแล้วก็กำไรในรอบนี้ ซึ่งจะทำได้ตามเป้าหมายไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ได้ทำการเข้าไปเทรดนะครับ คู่ จี เอ็น นะครับ คู่แรกเลยก็คือราคานะครับ ออเดอร์ของผมที่ได้เข้า sell ไปนะครับ หายไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วไปไหนครับ ก็ราคานะปรับตัวลงมาทดสอบด้านล่างใช่ไหมตรงที่วาง ที พี ไว้ แล้วก็ take profit ไปนะทั้ง สาม ไม้เลย แล้วก็หลังจากนั้นคือราคาดีดตัวขึ้นมา ก็ไม่ได้เข้าซื้อนะครับ ก็ไม่ได้วางแผนต่อไป แล้วก็คู่ต่อไปครับ E C A D นะครับ E U R C A D ก็คือคู่นี้ถือมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย จะสังเกตว่าราคาค่อนข้างที่จะมีการ sideway ไม่มีแรงซื้อที่ชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ เราก็ยังทำตามแผนเหมือนเดิมครับ คู่ แคด ซี เอฟ นะครับ คู่นี้ติดลบเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ราคาวิ่งขึ้นไม่หยุดเลย ยังมีออเดอร์ด้านบนครับ sell limit ศูนย์จุดศูนย์สาม ตั้งไว้ที่บริเวณ high สูงสุดก่อนหน้านี้เลยครับ ก็ ทำตามแผนนะครับ มี stop loss ที่ชัดเจนครับ แล้วมาดูคู่ที่ได้ทำการวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็คือคู่ ยู เอส ดี ซี เอฟ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับใน Time Frame Daily ยังโอ้โหปิดเป็น pin bar ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าพอราคา break out ได้แล้วนะครับ ก็มองว่าจะ rebound ขึ้นไปสักเล็กน้อยแล้วก็ปรับตัวลงนะครับ ยังมองเป็นไปตาม pattern Head and Shoulder อยู่นะครับ อาจจะเด้งขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงมาได้นะครับ คู่นี้ผมตั้งไปสองออเดอร์นะครับ จะสังเกตว่าออเดอร์ที่ สอง จะอยู่ใกล้มากเลยนะครับ ใกล้มากเลย ผมจะขอขยับนะครับ ขยับออเดอร์ที่ สอง ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นไปตรงไหนผมจะใช้ trend line นะครับในการลากลงมาแบบนี้ใช้ Fibo นะครับ ใช้ Fibo ในการลากผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ หกสิบ ใกล้ๆกับ หกสิบจุดแปด นะครับ ส่วน stop loss stop loss นะครับ วางไว้ตรงไหนก็ขยับขึ้นไปที่บริเวณ high สูงสุดเลยนะครับ นี่คือเป็นออเดอร์ที่ สอง มาดู อี ยู กันบ้างครับ อี ยู break out บริเวณเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้เรียบร้อย แล้วก็เป็น double bottom ใช่ไหมครับ ราคายังยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาทดสอบที่บริเวณ neckline หรือว่าบริเวณแนวรับตรงนี้ได้อยู่นะครับ ก็ถือรอต่อไปครับ stop loss วางไว้ที่ low ด้านล่างเลยครับ นี่คือเป็นอีก สอง คู่ที่ได้ทำการวิเคราะห์ แล้วก็จะใช้ในการอธิบายวางแผนการเทรดใน อี พี ที่ แปด ต่อไป แล้วก็จะมี อี พี ที่ แปด นะครับ จะมีเกร็ดความรู้นำมาฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราได้ทำตามแผนแล้วก็ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนทำตามเป้าทำตามเป้าหมายนะครับ ส่วนกำไรที่ได้ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้รวมกับทุนนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะครับ มาดูที่ปิดไปล่าสุดนะครับ โดน Take Profit ไปก็คือ จี เอ็น นะ จี เอ็น ก็คือมีสามออเดอร์ครับ ปิดไปทั้งหมด เจ็ดสิบหกจุดแปดสอง ดอลลาร์ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเกือบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ จากทุนที่มีอยู่ตอนแรกนะครับ ก็ได้ทั้งคือเทรดมาทั้งสัปดาห์ครับ ประมาณ สี่ห้า คู่ ได้มาคู่เดียวครับ คุ้มเลยนะครับ คุ้มเลย แล้วก็อีก อีกบางคู่นะครับ บางคู่ที่เราถือแล้วก็มันขาดทุน เราก็ได้วิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากของของเทรดเดอร์ที่จำเป็นจะต้องมีในการเป็นเทรดเดอร์นะครับ ก็คือถ้าราคาผิดทาง เอาละนะครับ เราก็วิเคราะห์ไปตามคุณภาพของราคาว่าเราจะถือต่อไหม หรือว่าจะจะปิดจะ cut ไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การขาดทุนน้อยเป็นการขาดทุนมากนะครับ ใน อี พี นี้ผมก็ได้แสดงให้เห็นว่าผมได้ปิดคู่ ยู แคด ไปนะครับ เนื่องจากว่าราคาปรับตัวเป็นหมีเลย แล้วไม่มี bull ขึ้นมานะครับ ก็ปิดก่อนที่ราคาจะไปโดน เอส แอล ของผมนะครับ ก็ทำให้ขาดทุนไปนิดนึงนะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับ ที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนเข้าเทรดแล้ว ก็ ให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป ตอนนี้ติดลบอยู่ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เรายังถือต่อได้ครับ เรายังทำตามแผนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม หวังว่าทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในแต่ละ อี พี จะได้เกร็ดความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการถือออเดอร์ การคิด การวางแผนในการเข้าเทรดนะครับ เลือกสิ่งที่มีประโยชน์นะครับนำไปใช้กับการเทรดของตัวเองนะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่ แปด สวัสดีครับ